ก็ยังพอเธอเสมอสวัสดีค่ะเพื่อนๆใคร รอรอตอนนี้พวกเราส่งอกส่งใจ ส่งใจใหญ่ๆส่งรวมพลังรวมพลัง ไปให้ลุงกับป้าใครหิวก็มาทางนี้ ใครหิว ระหว่างนั่งรอนั่งรอลุงกับป้าเข้าห้องอัด <laughs> รายการอะไรนะ คนดังคนดังนั่ง เคลียร์เคลียร์ ใครไม่เคลียร์ก็ถอยไป <laughs> ใครไม่ดังก็ถอยไปนะจ๊ะอย่าหิวแสงนะจ๊ะ ถ้าหิวแสงก็มากินพริก เมนูวันนี้ เพื่อนๆหิวยังนั่งรอมาหา Vivi นะ วันนี้จะทำอกอก อกไก่ อกไก่อบ อกไก่ย่างอกไก่อบนะคะจิ้มน้ำจิ้ม เผ็ดเปรี้ยวหวานเผ็ดเปรี้ยวหวานกระเทียมพริกไทยมะนาวน้ำปลา นะคะหรือว่าถ้า ถ้าเป็นฝรั่งเขาจะ ชอบซอสนี้ Product of Thailand Sauce Sauce Chili Sweet and Sour นะคะอันนั้นใครอยากกินกุ้งสด เมนูไหนเมนูนี้หนูชอบชอบ กุ้งลวก จิ้ม ชุดนี้เอาไหมหรือจะเอาอันนี้หรือจะเอาอก กินอกจะได้ อกโตๆใช่ไหม อันนี้อกไก่ค่ะสี่ชิ้นพอ นะคะ กับซอส จิ้มกับผัก ยำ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 โอ้ยกลือ <laughs> กลืนน้ำลายไปอีกต่างหาก มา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  นั่งกินรอจนกว่า ลุงนะคะเปิดฟังเพลงลุงป้าส่งกำลังใจให้ลุงป้านะคะ เพิ่มพลังนะคะมาเลยมาเลยใครชอบอันไหน กุ้งตัวโตๆหนูชอบชอบไหมกุ้งตัวโตๆจิ้มลวกแล้วนะ ลวกแล้วมีกระเทียมพริกสดอุ้ย มะนาวซีซาร์ ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็นะน้ำจิ้ม น้ำจิ้มไทยก็มีนะคะทานกับผักสดๆนะคะผักสลัดสดๆ กันไปอีกเลยส่งกำลังใจไปให้ลุงป้า ความจริงก็คือความจริงไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะเพื่อนๆที่รักทุกท่าน ลุงแกก็ตอบ ลุงมีบทเรียนแล้วค่ะเพลงลุงเขา เก่งในการตอบนะคะ แล้วก็ช่องไหนก็ ลุงก็ไม่กลัวหรอกค่ะ เพราะว่าความจริงคือความจริงนะคะ จะเป็นอาจารย์ใหญ่อาจารย์ดัง จะยิ่งยงหรือว่ายิ่ง อะไรก็สักช่าง ยิ่งศักดิ์นะคะ อย่าหลงความหล่อนะคะ คิดว่าลุงจะสัมภาษณ์หรือว่า อาจารย์ยิ่งศักดิ์จะสัมภาษณ์ลุงก็ยังไม่แน่ใจนะจ๊ะ ถ้าหิวก็มาทางนี้ จบโรงเรียนยิ่งศักดิ์ใช่ไหม <laughs> ใช่ อาจารย์ยิ่งศักดิ์นี้เปิดโรงเรียน ทั่วราชอาณาจักรนะคะ ทำกับข้าวเก่งมาก มาเลยมาเลยมาเลยใครหิว จะเอากุ้งนั่งรอ ลุงตอบคำถาม ได้ดีสุดยอดแล้วส่งกำลังใจอยู่แล้ว นะคะ ส่งอกอกไก่ ส่งกุ้งตัวใหญ่ๆไปเลย ไปให้กำลังใจกันนะคะ ชอบไหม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  เมนู นั่ง รอที่ช่องแปดเหรอ <laughs> มาเลย บางคนไม่ชอบไก่ก็เอากุ้งนะจ๊ะ อยากเอาสักถาดไหมล่ะวิส่งให้ส่งให้ส่งให้ มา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 เลยค่ะ นะคะ Vivi เหรอทำกับข้าวหน้าที่ ดูแลบ้าน แม่สีเรือนทำกับข้าว เมนูแต่ละวันแตกต่างกันไปสุดยอดนะคะ ความสุขของเรา ใส่อกใส่ใจลงไปมันก็อร่อยกลืนน้ำลายอีกแล้ว <laughs> ไปละว่าทาเลี้ยว มานะคะ ใครชอบกุ้งหรือใครชอบไก่ ใครชอบไก่หรือใครชอบกุ้ง จะเอาถาดไหนก็บอกมาสิคะ